สวัสดีค่ะ วันนี้ MamLada มีวิธีป้องกันแว่นตาเป็นฝ้าเวลาที่สวมหน้ากากอนามัยค่ะ วิธีที่ 1 ล้างแว่นตาด้วยน้ำยาล้างจาน ใช้เพียง1หยดเท่านั้น ขยี้บนเลนส์ทั้งสองด้านและล้างออกด้วยน้ำเปล่า ปล่อยให้แห้งก่อนนำมาสวม วิธีที่ 2 ล้างแว่นตาด้วยครีมโกนหนวด ขยี้บนเลนส์ทั้งสองด้าน ล้างด้วยน้ำเปล่า และปล่อยให้แห้ง ครีมโกนหนวดจะเคลือบเลนส์ทำให้แว่นตาไม่เกิดฝ้ามัว ขณะที่เราสวมหน้ากากอนามัย วิธีที่ 3 ปรับหน้ากากอนามัยให้กระชับใบหน้า ไม่ให้ลมหายใจลอดขึ้นไปข้างบน แล้วก็สวมแว่นตาทับด้านบนของหน้ากากอนามัย วิธีที่ 4 พับครึ่งกระดาษทิชชู่ แล้ววางไว้บริเวณปากและจมูก ก่อนที่จะสวมหน้ากากอนามัย เมื่อสวมหน้ากากอนามัยเรียบร้อยแล้ว จึงสวมแว่นตาทับลงไปด้านบนของหน้ากากอนามัย และวิธีที่ 5 ติดเทปกาวบนด้านบนสุดของหน้ากากอนามัย เลือกใช้เทปที่จะไม่ทำร้ายใบหน้าและทำให้เกิดบาดแผลต่อใบหน้าได้นะคะ แล้วก็สวมแว่นตาทับลงไปบริเวณด้านบนของหน้ากากอนามัยค่ะ